ลูกค้าคือทุกสิ่ง ลูกค้าคือทุกอย่างของพี่ญา ทุกวันนี้พี่ญาคนรุมมีได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะลูกค้า 50 บาทก็พอลูกค้าไปเลย ตัวพี่ญาเนี่ยนะแม้ว่าวันนี้พี่ญาประสบความสำเร็จแล้วก็คือ จิตใต้สำนึกของพี่ญาคิดอยู่เสมอว่าลูกค้าคือพระเจ้า ลูกค้าคือทุกสิ่ง ลูกค้าคือทุกอย่างของพี่ญา ทุกวันนี้พี่ญาคนรุมมีได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะลูกค้า แล้วถ้าวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จอยากให้ทุกคนอย่าลืมคำว่าลูกค้า อย่าลืมคำว่าเราโตมา ได้เพราะลูกค้า อะไรที่ทำแล้วดี อะไรทำแล้วลูกค้าประทับใจ ของไม่ว่าแพงแค่ไหนถึงแม้ว่ามันจะต้นทุนสูงขนาดไหน เราก็จะตอบแทนลูกค้าด้วยความจริงใจและความซื่อสัตย์และ หาผลิตภัณฑ์ที่ดีและไม่แพงมาให้ลูกค้า บางคนเนี่ย พอขายดีแล้วก็จะอัปเกรดสินค้าขึ้นมาแล้วจะขายแพงขึ้น ตัวเราถ้าเราทำสินค้ามีคุณภาพ แล้วเราขายไม่แพง ไม่ว่าเราจะไปขายที่ไหนเชื่อเถอะยังไงมันก็ขายดีพี่ญาขอเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าทุกคนนะขอคำปรึกษากับพี่ญาก็ได้ว่าจะทำยังไงกับการค้าขาย ขายดีและยั่งยืนทำยังไงพี่ญาก็ให้คำปรึกษาได้ แต่ตัวพี่ญาเองเนี่ยยิ่งมีเยอะแค่ไหน ถ้าอันไหนทำให้สินค้าเราราคาลงมาได้เราก็จะทำ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้กำไรเลยก็ตามเราก็จะทำมันเพื่ออะไรรู้ไหม เพื่อให้ลูกค้าได้ประโยชน์ที่สุด อยากให้ทุกคนคิดแบบพี่ญาว่า อะไรที่ทำแล้วบางทีไม่ได้ทำเพื่อเงินทำเพื่อลูกค้าทำเพื่อรักษาลูกค้าไว้ แค่นี้พอบางทีบางอย่างมันไม่ได้ทำด้วยเม็ดเงินแต่มันทำด้วย ใจ ทำด้วยความรัก คุณตอบแทนเขาด้วยความรักบ้างลูกค้าน่ะคือพระเจ้า ลูกค้าคือทุกสิ่งลูกค้าคือกำลังใจของพี่ญาพี่ญาจะ ทำทุกอย่างออกมา ให้ดีและรักษามันรักษาคุณภาพ รักษาทุกอย่างที่เราสร้างมันขึ้นมา เพื่อให้มันได้อยู่ต่ออยู่ต่ออยู่ต่อเพื่อลูกค้าได้ไปต่อขอบคุณมากขอบคุณลูกค้า